สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ มาแกะกล่องให้ดูนะครับ เพจซื้อจริง ช่องซื้อจริงนะครับ จะต้องมีรีวิวให้ดูนะครับ คลิปนี้มารีวิวให้ดูเหรียญที่ผมซื้อมาจากเพื่อนพ่อค้านะครับ เป็นพี่พ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ มาดูเหรียญกันดีกว่านะครับ อันนี้แกะกล่องให้ดูเลยนะครับ เป็นเป็นเป็นยังไงอ่ะ มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ เพจผมช่องผมซื้อจริงขายจริงนะครับ ไม่ต้องทำใบรับประกัน อันนี้เป็นเป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ที่ผมประกาศรับซื้อตลอดนะครับ รับซื้อหลักพันบาทเลยนะครับ อันนี้แกะให้ดูเลยนะครับ ในกล่อง อันนี้เพิ่งแกะสดๆเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ เหรียญห้าบาททำไมถึงเล่นกันหลักพันนะครับ นี่นะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ อ่า นี้สั่งซื้อเมาส์มาด้วยนะครับ นี่นะครับ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับ จำนวนการผลิต หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญ เป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญที่เราคุ้นเคยนะครับ เป็นเหรียญที่เราแบบยังไงอ่ะ เคยใช้กันนะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้ขายได้ทุกเหรียญนะครับ ดูปีพศนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ อ่า ดูเหรียญแบบไม่ต้องใส่ตลับนะครับ <coughs> มีเหรียญจริงให้ดูนะครับ ไม่ใช่ว่าทำแต่คลิปแล้วไม่รับซื้อนะครับ มีการซื้อขายจริงๆนะครับ <coughs> นี่นะครับ ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือว่าเหรียญห้าบาทปีสี่สิบนะครับ ราคารับซื้อเหรียญละ สี่พัน บาทนะครับ นี่นะครับ ซื้อจริงนะครับ รับซื้อจริงติดต่อได้นะครับ ใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อถ่ายรูปชัดๆส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้ หรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ตลอดนะครับ นี่นะครับ สองห้าสี่ศูนย์ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เหรียญห้าบาทดูแค่ปีพศขายได้เลย มีแค่สองปีพศเท่านั้นนะครับ ปีพศแรกก็คือปีสี่สิบ แล้วก็ อีกปีพศหนึ่งก็คือปีสี่สิบหกนะครับ อันนี้คือข้อมูลแบบ เพจใหญ่เพจเล็กเพจที่เขาซื้อจริงอ่ะเขาก็ซื้อแค่นี้นะครับปีสี่หกนะครับ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานก็เหรียญละสามร้อยบาทนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญในตลับเกรดนะครับ เกรดแล้วอันนี้สภาพไม่ผ่านการใช้งาน ปีสี่หก ก็จะแพงกว่าแบบที่ผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้เหรียญนี้ก็ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราพบเจอกันปีสี่หก จะเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับ อันนั้นก็ซื้อเหรียญละสามร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปีสี่สิบแบบนี้เหรียญละ สี่พัน นะครับ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ห้าพัน แล้วแต่สภาพนะครับ ดูแค่ปีพศขายได้เลยนะครับ ส พันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้คือมาแกะกล่องให้ดูกันสดๆเลยนะครับ แกะกล่องให้ดูเลยว่าเพจนี้ช่องนี้ซื้อขายจริงนะครับ ไม่ได้มาทำคลิปหลอกเอายอดวิว หรือว่า มาทำคลิปหลอก ที่จะซื้อแล้วให้ทำใบรับประกันไม่ใช่นะครับ ซื้อเหรียญขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ ใครที่มาเสนอให้ทำใบรับประกันมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นเหรียญห้าบาทที่ นักสะสมต้องการนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ